สวัสดีค่ะกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
หนาวไหมลูก
Yeah.
หิมะขาวๆนะคะ สวัสดีค่ะกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
หนาวไหมลูก
Yeah.
ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนอกบ้านกับหิมะแรกที่เมือง Bergen Norway ค่ะ ที่บ้านแม่นุชค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็สิเป็นแปลงผักสวนครัวของพวกเฮาเนาะ นี่ แปลงสะระแหน่ค่ะ กำลังจะออกไปข้างนอกเนาะกำลังสิพาไปเที่ยว Christmas market นะคะนี่บรรยากาศหนาวๆเก็บภาพบรรยากาศแถวๆบ้านให้เบิ่งก่อนอันนี้ก็จะเป็นบ้านแม่นุชจ้ะนี่บ้านทั้งนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงครึ่งหนึ่งของบ้านจะฝังลงไปเป็นชั้นใต้ดินแบบนี้นะคะ นี่บรรยากาศหนาวๆไปกันค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างออกไปเบิ่งหิมะข้างนอก นี่ อันนี้ก็จะเป็นแถวนี้นะไปเบิ่งกัน นี่ <laughs> พามาตรงนี้ สองสาว บ้านแม่นุชหิมะขาวๆนะคะวันมื้อนี้ก็เป็นสองสองธันวานะคะกับมื้อหนาวๆแถวนี้ ลงจอดรถเฮ็ดแล้วท่านหิมะลงพอดีจ้ะนี่บ้านเฮากินหิมะอีกแล้วนั่น เบิ่งเด็กน้อยมากินหิมะ <laughs> นี่เพิ่งโกยหิมะออกไปจ้ะ จะพาเขาไปเที่ยว Christmas market ในเมืองนะคะต้องถาเบิ่งบรรยากาศเนาะฮัลโหล
Hallo. Ja, kan du passa på den?
<laughs> ทำอะไร กินหิมะหรือเปล่าฮะไหน <laughs> จะไปข้างนอก จะไปไหนวันนี้
Ba, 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 ba.
ฮะ พูดไทยสิ นี่หนาวๆนะคะ จังไหนก็ฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขานะคะ เดี๋ยวถ้าติดตาม อี พี เข้าไปตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ ในเมืองแล้วก็สิพาเขาไป เบิง
Passa på den.
ไฟเอามาเห็นอย่างไร <laughs> นี่ บรรยากาศกรุบกริบกรุบกริบบ้านเฮาก่อนออกไปจ้า พากันเล่นหิมะนอกบ้านจ้ะ บรรยากาศหิมะหิมะนี่ หิมะแรกของปีนี้นะคะ ทางขึ้นบ้าน หิมะขาวเต็ม จะเข้าไปในเมืองกันจ้ะ
Pappa, kan vi ta med?